สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งกับทริปปีนัง นี่เป็นทริปที่สองป่ะ
อือฮึ ทริปที่สองของเราที่ไปต่างประเทศ
ของเรา ต่างประเทศทริปแรกเราไปไหนมา
ใช่ค่ะ ทริปแรกเราไปญี่ปุ่นค่ะ
เจแปนฟุกุโอกะทริปนี้ไปใกล้บ้านมากเลย
yeah ค่ะที่มาเลเซียค่ะปีนังนี่เอง
ปีนัง ใช่ใช่จริงๆเราไม่ได้คิดจะไปปีนังนะ
ใช
เราจะไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
่ อือหือ
แต่มันคาร์บอมปุ๊บ ไปปีนังก็ได้เนอะไปมาเลเซียที่ก็ได้นะ
ปีนัง safe กว่า
จริงๆไปง่ายนะ
ใช่ค่ะง่ายมาก
แล้วเราชอบนะปีนังเราว่ามันมีเสน่ห์
จริงค่ะมีเสน่ห์
มีเสน่ห์
หลายๆมุมเลยค่ะ
อันเนี้ย กี่โมงแล้วเนี่ยตอนที่รูปภาพนี้
ภาพนี้เราถ่ายกันตอน7 โมงเช้าค่ะ
วันเนี้ยเราจะไปเที่ยว ไปไหนนะ
ที่ Penang hill
Penang hill เราเลยแบบเฮ้ยฉันต้องรีบไปตื่นแต่เช้าเว้ยเพราะ Penang hill คนแม่งเยอะ
อือหือ ใช
นี่เราตื่นมาตอน7 โมง
่ เจ็ดโมง
พอผ่าดิลงมาปุ๊บเงียบกริบไฟถนนแบบยังเปิด คือ7 โมงเช้าของเขาที่นั่นก็คือประมาณกี่โมงบ้านเราเนี่ย
ประมาณ6 โมงเช้า
ใช่เวลามันต่างกันชั่วโมงหนึ่ง อันนี้คือ ภาพลองดูสังเกตเนาะบ้านเมืองเขาเนี่ยก็แบบเป็นแค่บ้านสองชั้นเล็กๆๆแต่บ้านพวกนี้นะอายุเป็นร้อยปีนั่นเลยนะ
อือฮึค่ะ อืม
คือเราอยู่ในส่วนที่โอซิตี้
เป็นเมืองเก่าใช่
วันนี้เราจะไปกินข้าวข้าวเนี้ยร้านเนี้ยเขาบอกว่าถ้ามาไม่ถึงถ้ามาปีนังไม่ได้กินร้านเนี้ยถือว่าไม่มาไม่ถึง
อือฮึ
นี่เรากำลังเดินไปนี่เรามีนางแบบวันนี้นางแบบเราชุดสวยสีแดง
อื มใช่
ดูประตู
เข้าธีมมาก
ประตูด้านซ้ายดูรูปด้านซ้ายประตูเขาสวยนะ
ค่ะใช่
คือเขาจะเป็นประตูเป็นเอกลักษณ์
อือฮึ
รูปขวาแดงดีแดงดี
แดงดี
ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละคือร้านที่เราจะไปกิน
คือร้านใช่
นี่ครับร้านชื่ออะไรเนี่ย
อืม มาแล้ว
โอ้โหอ่านยากเนอะ
อ๋ออ่านยากอาลีนาซิลาเมกอะไรสักอย่างไม่รู้นะ
อ่า เบรเป็นห่อใบตอง
<laughs> ใช่
ข้างในใบตองเนี่ยมันมีอะไรนะมันเป็นข้าว หุงกับกะทิเนอะ
อืม ใช่แล้วก็เครื่องแกง
แล้วก็มีปลาบ้างมีไก่บ้าง
มีปลามี ปลาหมึก
เออเราซื้อมาหลายอันนะ
ใช่
แต่ที่มันเจ๋งสุดคือว่าเปิดมาปุ๊บเป็นเละทุกอัน
เละหมดเลย
คือปกติบ้านเราเนี่ยเราจะใบตอง ข้าววางบนใบตอง
อือหือ
แล้วก็ห่อข้างบนแล้วเวลาเปิดเราเปิดข้างบน
ใช่ เปิดจากข้างบน
ข้างล่างก็รองอยู่ไอเนี่ยข้างล่างเว้ยแม่ง
ให้เปิดจากข้างล่าง
เปิดจากข้างล่าง คือเราก็ไม่รู้ไงเราเปิดข้างบนข้างล่างก็เบะกระจายเปิดกี่อันก็กระจายเละค่ะเละ
ใช่ค่ะ
เราได้กินประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ
<laughs>
รู้สึกไงกับการกินเมนูนี้
แพมชอบนะคะแพมว่ามันรู้สึกได้ถึงความเป็น local แล้วก็รสชาติมันจัดจ้านดี
ใช่ใช่มันมีเครื่องแกง
อืม
มีความเป็นข้าวเป็นกะทิ มีความเป็นอาเอเชีย
อืม
มีความเป็น local มีความเป็นเหมือนบ้านเราก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อันนี้ก็คงเป็น
ประมาณนั้น
อาลินาสิ
อืม
แลมักเนี่ยแหละอ่า
อืม
ดีครับดีครับ นี่เรามากินที่สวนอาหารนี้ส่วนอาหารเนี่ยสังเกตไหม
ใช
เขาเองเนี่ยก็มีริมถนน
อือฮึ
ริมถนนเนี่ยเขาอยู่เป็นโซนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีสวนอาหารอย่างเงี้ย
แบบ
แต่เราอ่ะรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งสวนอาหารเนี้ยแต่ละร้านขายไม่เหมือนกันเลย
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเรานะอีลาสิกลาไม่ขายดีนะแม่งคงมีปุ๊บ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 ห้าหกเจ้าเรียง
<laughs>
แต่ถ้าคุณมานั่งกินที่เนี่ย
อืม
สังเกตไหมจะมีคนเดินเข้ามา
ใช่
ไอ้เหมือนมาเฟีย
เหมือนมาเฟียซื้อน้ำหรือยังใช
ซื้อน้ำยัง ถ้าไม่ซื้อ่น้ำโดนปรับนะมึง
มันปรับ2 เหรียญนะ
คือยังไงมานั่งกินของเขาก็ต้องซื้อน้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้านที่ขายดีสุดคือร้านน้ำ
ร้านน้ำ
<laughs> ถูกไหมเพราะ
<laughs> เพราะว่าถูกบังคับให้ต้องซื้อทุกคน
ต้องซื้อเสมอ
เออแต่ก็อย่างน้อยหนึ่งแก้วไง
หนึ่งแก้ว
ใช่
สองเหรียญสองเหรียญกี่บาท
อ่า2 เหรียญก็16 บาท
เออเหรียญนึกว่า16 บาท
อือฮึ
นี่ตอนนี้เราเรียก Grab ไป Penang Hill Penang Hill เนี่ยไกลกับเราพอสมควรนะ
ใช่ประมาณ 30 นาทีได้
ประมาณ 20 10นาที
20-30 นาทีได้ใช่
เนี่ย สังเกต เราว่า location ของที่เนี่ยถ่ายรูปสวย
อือฮึ
เห็นไหมแพมกับฉากข้างหลังที่เป็นวินเทจเรามองด้านซ้ายทีด้านขวาทีมันก็สวยหมดเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมถ่ายออกมา ดูบ้านเมืองวินเทจ ผมว่าสวยเป็นเมืองสมัย อะไรนะอาณานิคม
อือฮึค่ะ
นี่ครับเป็นเมืองมันก็มีความเป็นเก่ากับใหม่ เสียดายอ่ะบางทีแบบเอาตึกใหม่มาสร้างคือตึกเก่ามันสวยมันอยู่แล้วอะจริงๆเหมือนถ้าเป็นในฝรั่งเศสนะเขา
อืม มันมีตึกใหม่โผล่ขึ้นมา
keep เลย
อืม
area เนี่ยห้ามสร้างตึกใหม่ให้เหมือนเดิมแต่ตึกใหม่เนี่ยไปอยู่อีกซีกหนึ่งของเมือง
อืม อยู่อีกซีกหนึ่งค่ะแบบนั้นมันจะดีกว่า
อันนี้มันปนๆกัน แหละเราขึ้นแท็กซี่ไปละ
อ่าฮะ
ไป Penang Hill ใน Penang Hill มีอะไรเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยสิ
มันก็สิ่งแรกที่เราไปดูเราไปดูอะไรนะตัว V Visual ใช่ไหมตัว VR น่ะ
อ๋อ
ใช่ไปดู VR
VR คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องราวของการขึ้นไปดูธรรมชาติ
อืม
คือมันเจ๋งมากเลยนะเมืองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแต่คุณมีเขตอุทยานแห่งชาติ
อือฮึ
แค่คุณนั่งแท็กซี่20กี่บาทนะ
เออ
ร้อย 200ป่ะ
ประมาณสาม ประมาณ28 30ประมาณนั้นแหละประมาณ 30 ลิ30
30 เหรียญ
เหรียญ
30เหรียญกี่แปดสาม24
ประมาณ
200กว่าบาท
200 กว่าบาทใช่
คุณนึกนะคุณนั่งแท็กซี่200 บาท คุณไปอุทยานแห่งชาติได้
อือฮึ
เนี่ยเรากำลังไปอุทยานแห่งชาติอันเนี้ยก่อนที่เราจะขึ้นอะไรนะรถรางขึ้นอะไร
แทรมใช
มันก็จะมี่เรื่องเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ นางแบบทั้งแบบเราก็นางทำฟอร์มอ่านแต่ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่า
จริงๆไม่อ่านหรอก ใช่
ศัพท์ชีวะทั้งนั้น นี่ตั๋วขึ้นเป็นตั๋วไปกลับนี่30
นี่
ริงกิตเลย
ใช่
30 ริงกิต8
แพง
3 24 240 บาทต่อคน2คนก็ซัดไป
แค่ขึ้นแล้วก็ลง
480 เราก็ขึ้นแต่มันไกลนะ
อืม
มันขึ้นสูงนะ
อืมไก่ไก่มันขึ้นสูงใช่
ถามว่าคุ้มไหม
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่ดีกว่าเดินน่ะ
ได้อยู่เออก็ได้อยู่
นี่รถแทมมาละด้านซ้ายคือรถแทม
นะ ค่ะ
ด้านขวาเนี่ยลากไปอันนี้เป็นแค่ช่วงหนึ่งนะมันมีอย่างเงี้ยเป็น 5-6 ช่วงเลย
ใช่ที่มันชันขึ้นไป
ชั้น แบบ ขึ้นไปมีอะไรครับ
อืม
ลานโล่งๆลานโล่งๆเลยครับ
<laughs>
ไม่มีหาอะไรเลยแล้วก็มีคาเฟ่ที่แม่งเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง
เปิดบ้างเปิดบ้างมันเช้าเราไปเช้าไงที่รัก
แล้วก็แบบมีกลุ่มอาสาสมัครเนอะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็แบบซื้อตั๋วสิ
อืม
ซื้อก็ได้ เราก็ไปซื้อตั๋วกัน
ค่ะใช่
ใช่ไหมเพื่อไป Habitat
ใช่ก็ไปทำไป
Habitat ก่อนที่ไปเนี่ยเขาก็หลอกล่อด้วย VR คือเราอะเคยดู VR ละ แล้วเราอะชอบ เราก็ถามแพมเคยดูไหมแพมบอกไม่เคยดู
ไม่เคยดู
เสียตังค์สิครับเราก็รู้สึกไงบ้างกับ VR
ชอบชอบเลยแหละมันเหมือนเราอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ
คือเราหมุนได้ 360องศา
ใช่ หมุนอยู่
คือเขาให้นั่งเก้าอี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็หมุนเก้าอี้ไปหมุนเก้าอี้มา
ไปดู
แล้วก็แบบ
ชอบประทับใจ
มีตอนหนึ่งคือแบบเสือแม่งมาเลียเฮ้ย
สิงโตใช่สิงโตแบบมาเลียหน้า
อลิโต มันเข้ามาแบบ
<laughs> ใช่ใกล้มากได้ยินเสียงพี่อาร์ตร้องแบบโบกเวกโวยวาย
อะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่ามาทำมันจะสนุกมาก VR ถ้าเราปล่อยใจ
<laughs> อืม
ว่าเหมือนเราอยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็ acting กับแม่งเลย
อืม จริง
สนุกครับสนุกครับ นี่เราเริ่มเดินเข้าไปใน Habitat Habitat แพงนะ
แพงคนละ60ริงกิต
60 ริงกิต6 480พูดง่ายๆขึ้นไป
480บาท
Habitat เนี่ย หมดกันไปคนละ 1,500
อืมใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม 1,500 หมายความว่าไง 1,500 ไปกลับ
1,500เราเป็นนักเออ
เครื่องบินไปกลับกรุงเทพหาดใหญ่
เครื่องบินไปกลับกรุงเทพใช่ถูกต้อง
คือแค่ขึ้น Habitat แต่แพงแต่ไปถึงก็ขึ้นนะครับแต่คนปลาส่วน
แพงอันนี้แพง
Habitat ไม่ได้เยอะนะถ้าสังเกตดีๆเป็นชาวต่างชาติเท่านั้นอะ
อืม ใช่
อันเนี้ยถนนด้านซ้ายมือ หมอดขึ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือถนนเราเดินจริงๆโลหน่อยๆไม่ไกลนะไม่ไกล
อืมหนึ่งจุดสามไม่ไกล
ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันต้องไกลกว่านี้เราจะเดินไหวไหมว่าร้อนไหมว่าเราจะคันไหมอ้าวนิดเดียวเอง
อืม อืมนิดเดียว
แล้วก็มีดอกไม้ปะปายใช้คำว่าปะปายอย่าคาดหวังอู้แม่งเป็นทุ่งไม่ไม่ไม่
อือหือ ไม่มีไม่มี
ปะปาย
มีโผล่มาให้เห็นบ้าง
โผล่มาปะละแปลม
<laughs>
มีภาพวาดหนึ่งภาพแล้วก็ถ่ายซะหน่อย
อือหือ อือหือ
อันนี้ด้านขวาเป็นนางแบบครับเราก็ถ่ายรูปเธอไปเรื่อยๆนี่เราไปถึงส่วนไฮไลท์ก็คือสะพานเขาบอกว่าเป็น
อือหือ
two span
อือหือ
ที่เป็นใช้เคเบิลขึงข้างล่างเนี่ย
อืม
เราก็พาไป นี่ก็มีรูปเอ้ยเราว่าสวยเราชอบชุดแพมมากเลยนะชุดแดงเนี่ย
เราก็ชอบเหมือนกัน
เป็นจุดๆแบบน่ารักดี
<laughs>
แล้วก็ ชีเป็นแบบน่ารักนะเราไม่ค่อยแข็งแรงชีแบกของให้เราทุกอย่างเลยสะพายเป้แบกถ้าแบกตู้เย็นได้แบกให้แล้ว
<laughs> เราเป็นสายถึก <laughs> แต่มันแบกไม่ได้ไง
เอาแบกไม่ได้
ถ้าแบกได้ก็จะแบกให้
อ่า น่ารักครับเขาเป็นคนน่ารัก นี่เราก็เข้าไปดูตอนนี้ลืมบนสะพานเราก็ถ่ายรูปวิว
<laughs> อืม
มันก็ยังเป็นป่า
ใช
จริงๆเราไม่ได้อยู่เมนแลนด์นะเราอยู่บนเกาะ
่ เราอยู่บนเกาะใช่ใช่
เกาะปีนังซึ่งใหญ่นะ
อือฮึ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถ้าแบบนั่งสมมติว่าเรานั่งรถ อ้อมเกาะก็ประมาณ3 ชั่วโมงได้ไหม
จะได้ได้ได้เพราะเราไปครึ่งทางชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นทั้งลูปก็ควรจะ3 ชั่วโมงป่า เป็นป่าดงดิบเลย
อืม
นะครับ
ต้นไม้แบบสูง
นี่
ใหญ่มากนี่
หลักฐานครับ
ว่าเรามา
ขาซ้ายของเมียขาขวาของผมเอง
<laughs>
Habitat รู้ไหมคำนี้ว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
Habitat แปลว่าที่อยู่อาศัย
อ๋อ เราก็คุ้นเคยแต่คำว่า address
Address แปลว่าที่อยู่
อ๋อแต่ habitat
ที่อยู่ Habitat ก็คือเหมือน home อะ
อ่า
แต่ home เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของบ้าน Habitat คือสัตว์
อ๋อ
ก็ได้
เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย
เป็นแหละเป็นที่อยู่อาศัย
อืมแต่เราก็เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะพวกน้องกระรอกสีดำ
ใช่ใช่ใช่
ใช
ใช่น้องกระรอ่กสีดำเราชอบนะ
น้องน่ารัก
เรามีรูปถ่ายอยู่รูปหนึ่งอะแต่แบบมันก็จุกมันเราก็เลยไม่ลงนี่เราเดินมาถึง Habitat ตัวไฮไลท์
ใช
อะไรคือ Habitat
่ อืมนั่นน่ะสิ
มันคือที่ชมวิว
มันคือที่ใช่
ที่ดัดจริตอยู่บนยอดเขา
<laughs>
แล้วยังอยู่บนยอดไม้ คือทำให้สูงแล้วสูงอีก
สูงอีก
เออ
เออโอเค
แต่ก็400 บาท
นั่นแหละค่ะ
เราก็เดินขึ้นไปครับเหนื่อยเหนื่อยไหมนิดนึงอะ
นิดนึง
แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนี่ เราก็ไล่เมียไปเธอไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย เราก็ถ่ายรูปเห็นไหมครับ
ค่ะ
สวยนะ
สวย
วิวนะครับวิวไม่ใช่เมียเอ้ยเมียเมียก็สวย
อื
เออ
ม แต่ว่ามองลงไปข้างล่างนี่แอบขาสั่นนะคะสูงเหมือนกันใช่พวก
เราก็ จริงเหรอ ขาสั่นถ้าอย่างเงี้ยเรียกว่าขาสั่นและเอสเคทที่เราไปเล่นกันล่ะครับ โอ้โห
<laughs> อันนั้นเหรอเอออันนั้น พร้อมพร้อมที่จะหัวใจวาย
เออคือเสียดาย DJI น้องป่วยก็เลยภาพหายหมด นี่เราขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูป
อันนี้เป็นวิว
ฝั่งตรงข้ามที่เป็นลางๆนั่นน่ะ นั่นน่ะคือเกาะนั่นคือฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งแผ่นดินใหญ่เลย
อ่าฮะ
อันนี้เราอยู่บนเกาะ ที่อีกหนึ่งก็เป็น อะไรนะเป็นป่า ถ่ายมุมหนึ่งก็เป็นเมือง
อืมเป็นเมืองใช่
นี่ครับเมือง
นี่คือวิวที่เราจะได้เห็นหลังจากเราขึ้นไป
เห็นว่าเมืองกับป่าป่าเขาคือโอ้โหโคตรเป็นป่าเลยนะ
อือฮึ
บ้านเราอ่ะคงเป็นแบบไร่นาสวนผสมไปหมดแล้ว นี่
อืมคนมันน่ารักจริง
เราชอบมากเลยนะเราชอบรูปชายมากเลย
ชอบเหมือนกัน
คือมันเป็นรู้ป่ะมันเป็นถ้าลองไปดูรูปที่เราเคยถ่ายรับปริญญานี่คือท่ามาตรฐานของเรานะ
จริงเหรอ
ถ้ามีภาพนำสายตาวิ่งเข้าไป
อืม
เราน่ารักครับน่ารักน่ารัก
ลมแรงอะก็อะไรก็
กลมๆหน้ากลมๆใส่แว่นแล้วมีรักยิ้มน่ารักมากครับรูปนี้ชอบชอบ
<laughs> แล้วก็ <laughs> นี่
เออ รูปซ้ายก็ธรรมดาแต่รูปขวานี่เป็นสัตว์ เขาบอกว่าเป็นกระรอกยักษ์สีดำ
กลมกลืนเลย
กระรอกพันธุ์เนี้ยใส่แว่นปากจู
<laughs>
เออก็น่ารักดีครับ
เป็นกระรอกที่แปลกดี
เราเดินเสร็จหมดปุ๊บตรงเนี้ยใช่ป่ะ
อืม
เราเดินลงไป เดินลงไปอีกนิดเดียวเนาะ
อือฮึ
ก็กลายเป็นอะไรนะที่ร้านขายของ
คาเฟ่ใช่
คาเฟ่ร้านขายของ
ค่ะขายของฝาก
ซึ่งไม่รู้จะซื้ออะไรแม่งเลยเฮ้ยเราซื้อ
ใช่
magnet มา
เออใช่เราซื้อ magnet
อยู่ไหนอะ
หรือเปล่า magnet อยู่ไหนอะ
magnet
ใช่เราซื้อมาหลายอันเลยนะ
เออ
อยู่ในกระเป๋าแพมแหละ
แต่แต่เหมือนที่นี่เรารู้สึกไม่คุ้นเราไม่ได้ซื้อมั้ง
เราซื้อนะ
อะเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวไปดูจำไม่ได้
แล้วก็นั่งรถกลับมา กลับลงมาข้างล่างเราจบละ Penang Hill แล้วเราจะไปไหนต่อ
ใช่ เออเราจะไปวัดวัดหนึ่ง
วัดอะไรก็ไม่รู้ชื่อแบบแปลกๆโลโล
เก๊กล็อก
โลโซ
ซีเซ็งอะไรไม่รู้
อ่าเดี๋ยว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 ไปดูวิดีโอต่อไปครับ
โอเคค่ะ